วันนี้เราจะมาตำส้มตำกินกับกุ้งย่างกันจ้า อันดับแรกเราก็จะไปหาซื้อกุ้งกันก่อนเลยนะ กุ้งก็มาหาซื้อแบบนี้เลย เป็นๆแบบนี้เลย ตักจากบ่ออย่างนี้เลย ก็จะมีหลายราคานะคะ เราก็จะเอาราคา สี่ร้อย เนาะ ก็จะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ในบ่อ นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย สดๆแบบนี้เลย อ่ะ พอกลับไปถึงบ้านเราก็จะไปหามะละกอมาตำส้มตำกันนะจ๊ะ นี่มะละกอก็อยู่ข้างบ้านเราก็เด็ดไปเลยหนึ่งลูกแบบนี้ อ่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมกุ้งเพื่อจะย่างกันนะ กุ้งเราก็เอาไปตัดก้ามตัดหนวดออกนะ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วเราก็จะเอามาย่างในตะแกรงแบบนี้เลย ก็เรียงเรียงเรียงกุ้งนะให้เต็มตะแกรงเลย แล้วก็จะย่างให้เหลืองๆเลยนะคะ นี่เรียงไปเลย ย่างกุ้งบรรยากาศยามเย็นนะ วันนี้ฝนไม่ตกนะ ที่ไหนฝนตกกันบ้าง วันนี้วันนี้ก็บรรยากาศดีเลย นี่ชุดแรกเราจะย่างไปให้ยายกันก่อนนะ นี่พอย่างเสร็จแล้วเหลืองๆแบบนี้ ไปเราก็เดินเอาไปให้ยายกันก่อนเลย ที่บ้านยายเนาะ อ่า พอเอาให้ยายเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาย่างส่วนของเรากันแล้วนะ นี่ก็ย่างไปเลยแบบนี้ วันนี้ก็กินจุกๆกันไปเลยนะ กินกับส้มตำ นี่ ย่างหอมๆ อืม อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นมากเลย ตอนนี้คือหอมกุ้งมากเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาตำส้มตำกันนะ ก็ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็ตำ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  ชอบเผ็ดไม่เผ็ดก็ตามชอบเลย ตำลงไปเลย ตำเสร็จแล้วก็จะมาปรุงรส เราก็จะใส่ผงนัวนะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่มะเขือเทศลงไป อ่า หั่นมะเขือเทศลงไปเลย เสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะ บีบมะนาวลงไปเลย ต่อไปเราจะใส่น้ำปลาร้าเนาะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำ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 คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำลงไปเลย อ่ะ ขอน้ำปลาร้าอีกหน่อยหนึ่ง ไม่ค่อยจะนัวเท่าไหร่ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปเราขอชิมรสนิดหน่อยนะว่าอร่อยยัง ขอเติมมะนาวอีกนิดหนึ่งนะ นี่ แล้วก็ตำตำตำเสร็จแล้วใส่เส้นมะละกอลงไปเลย อ่ะ แล้วก็ตำทีนี้ตำให้เข้ากัน อื้อหือ อร่อยมากเพื่อนๆ นี่ ไปต่อไปเราจะเตรียมตัวไปกินกันแล้วนะ เราก็ใส่ส้มตำใส่ถาดใหญ่ๆเลยกับกุ้งที่เราย่างแล้วใส่ลงไปเลย นี่ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งกินกันเลย ก็นั่งกับครอบครัวนะคะ กินกับข้าวตอนเย็นกุ้งเผาส้มตำจ้า นี่จะเป็นคำนี้จะเป็นเน้นๆให้เพื่อนๆเลยนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆอร่อยๆแบบนี้เลยจ้า บ๊ายบาย